ชายไปไหนตัวไปไหน
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้นี่ไงอยู่นี่ เนี่ยขายนัดอยู่นี่นัดไม่ได้ใช้
รับคำสั่งเข้ามาโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง นี่ผมสรุปสั้นๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งทีนี้ผมเล่าให้ฟังว่าที่ประชาชนก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพราะว่าไม่สามารถทนเห็นชาติวิบัติเสียหายย่อยยับลงได้ เพราะจำเป็นแล้วต้องการที่ปฏิรูปประเทศเพื่อทำให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ เพื่อไม่มีการคอร์รัปชันต่อไป เพื่อให้ประชาชนมีอำนาจในการปกครองบ้านเมือง เลือกผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อแก้ปัญหาคนจนโดยไม่เอาคนจนมาเป็นเครื่องมือหากินประเภทนโยบายนิยมต่อประชานิยมต่อ แล้วก็ปรับโครงสร้าง ต้องการ5เรื่องใหญ่ๆนี้ที่เหลือก็ให้รัฐบาลต่อไปก็ นะครับนี่เป็นเรื่องเฉพาะหน้าแล้วคิดว่าทำได้ปีเดียวปีครึ่ง ผมเรียนตรงๆเลยนะครับว่า เพราะพวกผมไม่ได้คิดอยากจะเป็นใหญ่มีอำนาจไม่ต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องการเป็นรัฐบาลสักคนที่มานั่งเนี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าเราเอายิ่งลักษณ์ออกไปเราก็จะหาคนกลาง ที่ ประชาชนยอมรับนับถือ อาจจะเป็น ข้าราชการพลเรือนสักคนหนึ่งพ่อค้าสักคนหนึ่งหรือว่าเป็นนายทหารสักคนหนึ่งก็ได้เป็นใครก็ได้ นะครับที่ประชาชนยอมรับได้ แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีจัดตั้งรัฐบาลประชาชนอย่าเอาพวกนักการเมืองมาเกี่ยวข้อง แล้วก็ปฏิรูปประเทศ ตั้งสภานิติบัญญัติของประชาชนมีข้าราชการมี พ่อค้านักธุรกิจ มีประชาชนยาวนักการเมือง เพราะว่าไม่มีวันที่จะแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายที่ นักการเมืองเสียประโยชน์ได้ถ้ามีนักการเมือง ผมคิดนี่สั้นๆเป็นอย่างนี้ และผมคิดว่าทำ ปีเดียวปีครึ่งก็จบบ้านเมืองก็เดินได้โดย ปกติสุขต่อ แต่ถ้าปล่อยให้บ้านเมืองอยู่ในสภาพอย่างนี้ต่อไปไม่มีทาง ผมเรียนกับท่านเลยนะครับว่าบางทีท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเห็นที่คนมาชุมนุมที่ห้าง คนออกมาหลายล้านคน ไม่ได้เป็นไปตามรายงานที่สรส.เราทำราชการมาเรารู้ว่าเวลารายงานวันนี้ผมมากันเป็นหมื่นมันก็นับว่ามี 1,500 คน ซึ่งผมไม่เสียเวลาไปอธิบายแต่ผมเรียนได้ว่าเมื่อคนออกมาหลายๆล้านคนคนไม่ถอยอีกแล้ว ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าผมจะยืนต่อสู้อยู่ได้3 เดือนเสร็จจะเสียเงินไปแล้ว และประชาชนเดี๋ยวนี้สู้ได้เป็นปี สู้ได้เป็นปี ผมเดินถนนวันหนึ่งคนวิ่งกัน9 ล้าน 10 ล้าน เพราะเขาทนไม่ได้เขาเห็นบ้านเมืองเสียหายอย่างนี้ เพราะงั้นมันเป็นความจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้วันนี้ที่มาเนี่ยก็เพราะเป็นความจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องมาเรียนกับท่านว่า ท่านช่วยเรียนปลัดกระทรวงกลาโหมว่า เราไม่ต้องการให้ใช้สถานที่นี้เป็นที่ทำงานของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่ว่าจะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะนายกในฐานะอะไรก็แล้วแต่เพราะ อาคารแห่งนี้สร้างด้วยเงินภาษีอากรของประชาชน ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นคนที่ประชาชนไม่ต้องการให้มาใช้อาคารที่ สร้างด้วยเงินภาษีอากรของประชาชน นี่ไม่ใช่เรื่องข่มขู่ทหารหรือมาบังคับทหารนะครับมาเรียนให้ทราบ ถ้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรยังมาทำงานที่นี่ประชาชนก็ต้องมาล้อมที่นี่ทุก และหนักเข้าก็อาจจะต้องอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนอยู่24 ชั่วโมงก็ต้องย้ายเวทีมาอยู่ที่นี่เพราะ ต้องการให้เขาออกไป ผมเชื่อเกียรติท่านนะวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนก็ต้องการให้ผมขึ้นไปตรวจว่ายิ่งลักษณ์อยู่จริง แต่ท่านเป็นนายทหารยศพลเอก นะวันนี้เป็นผู้บัญชาการพื้นที่ผมให้เกียรติ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เมื่อท่านพูดว่าเขาไม่อยู่ผมไม่เชื่อเขาไม่อยู่ นะครับ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ครับ แล้วก็ผมเรียนกับท่านว่าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมอีกเลยถ้าตราบใดที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่มาทำงานที่นี่ต่อไปแต่ถ้ามาเมื่อไหร่เราก็ต้องมาและก็ถ้ามาต่อไปก็ต้องขออนุญาตพี่น้องทหารว่า อย่าโกรธกัน แต่ต้องทำอย่างผมมากขึ้นนะครับเราก็กราบเรียนอย่างนี้ ไม่มีเจตนาที่จะมาทะเลาะกับทหารแต่ต้องการทะเลาะกับยิ่งลักษณ์ไม่เลิกจนกว่าเขาจะออกไป ถึงเวลาที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อบ้านเมือง ท่านตัดสินใจเอง ก็ขอขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ ขอช่วยบันทึกเรียนปลัด กระทรวงกลาโหมนะครับว่าเรา มีความเห็นอย่างนี้เรามีข้อเสนออย่างนี้แล้วก็จะรอฟังข่าว ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวผมจะเล่าเดี๋ยวผมไปเล่าพี่น้องประชาชนว่าได้พูด